เมื่อเราอยากดูพระอาทิตย์ตก แต่ เออเล็งกัน มันจะมีมุมไหน เมื่อ ไหนพระอาทิตย์ตก เมื่อผมอยากเห็นพระอาทิตย์ตก อืมฮัลโหล ยังไงล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ยังไงล่ะ
อันนี้ทำอะไร
วันนี้เรามาถ่ายรายการ
พาแฟน
โอ้โห
อุ้ยเฮียอะไรอ่ะ บอกพาแฟนมาดู
พาแฟนๆมาดู
แฟนไหนบ้าง
พาแฟนคลับมาเที่ยวชมวิวนะฮะ ฮัลโหล
คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร
ซึ่งเรามาถ่ายรายการกัน แล้วไงอ่ะ
คุณต้องการอะไรฮะ
เสื้อสีน้ำเงิน
หยิกกันไหม
โอ้ยอีกแล้วโอ้โห
หยิกกันไหม
โอ้โหอ่ะกูบังคับก็ได้อ่ะบอกเลยกูบังคับ
ยังไงฮะ ทำไม
กูบังคับเองอืมเล่นเขินทำไมงง
ทำไมฮะ อืม สวัสดีครับ
อยู่ไหนแล้วบอกแฟนๆสิวันนี้เรามาถึงไหนแล้วเนี่ยกันอยู่ไหนกัน
นี่เราอยู่เขาเขียวครับ ทำไม
คือในรายการเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil รายการนะครับเดี๋ยวไปดูว่าแล้วกันว่าเรามาจบที่จุดนี้ได้ยังไงแต่
เออ
ทุกๆต้นทุกๆการเดินทางนะครับมี
เรื่องราว
มีลิง
มีเรื่องราวเสมออยู่แล้ว
มีลิง
แล้วมันมาจบที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูในรายการของ
มีเรื่องราว
วอครับแล้วก็yinyin_anw นะครับ
ครับ
หั่นครึ่งเอาฟอร์ฟุตแม่งเพียงพอไปสำหรับ
หรือจะทำเป็นรายการใหม่
รายการใหม่เลยเหรอ
อืม
เนี่ยแล้วก็คือพูดให้เขาฟังไปเลยว่าอยากจะทำก็ทำอยาก
พูดเลยก็พูดเลยเพราะนี้มันชีวิตจริงพี่ว่าจะออกจากเฟรมทำไมลูก
อ่ามามา
กล้องมันก็แคบอยู่ก็ไปเห็นอยู่จะออกจากเฟรมทำไม
อ่าไม่เป็นไรให้เขาถือให้เขาถือ
เอออ่ะหนูถือไป
ฮะ
อ่าถือบ้าง
ผมจับไอ้นี่ไม่ได้โทรศัพท์
วีโวค่ะอันนี้ vivo ค่ะกูเอา vivo มาอะไร vivo มาใช้แล้วค่ะเป็นไร ไปเร็วๆ
เบอร์ใหญ่ซะแล้ว
ฮะ
ก็อยู่กันสองคนน่ะกูจะลงไปนอนในรถแล้ว
อ๋อสรุปคือแสงมันเข้าด้านนี้ไงเพราะว่าอยู่นู้นแล้วเราก็จะดูดีด้านนี้
ได้ไง
โอเคเราก็จะไม่มี
เราอาจจะดูดีแบบย้อนแสงก็ได้
อ่ะลองดู
อ่าจริงไม่ดีละ
อ่าโอเคไม่ดี นี่นี่นี่ก็ต้องแบบยกขึ้นสูงสูง
เออเห็นไหม
ช่วยเปล่าวะ
เนี่ยเขาจะได้มา เนี่ยถามแฟนๆสิว่าดีใจไหมเนี่ยพามาเที่ยว
เออพามาทุกคนมาเที่ยวฉลองกลรักจบเศร้าปะ พูดทำไม
ครับผม
ก็ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะเราอ่านคอมเมนต์กันก่อนดีกว่า
อ่านไปลูกไป
คิมิโนโตะ กุม เพชรบุรีไหมเนี่ย อ่ะ
เพชรบุรีอ่ะ
ตัดใหม่อ่ะพอดีเพชรบุรีตัดใหม่
ได้
เดินทางเข้าเข้าอโศกพอดี ใช่
อะไร ตีมาแม่ อืม
ว่าละ
อ้อนวอนแหละ
ว่าละ
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
อ่ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วให้ให้ดูเท่านี้แล้วเราไปติดตามในรายการนะครับก็คือ This is real life นะครับมันก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเหรอ
เพราะว่าก็ขาย photobook มีอะไรบ้าง
เออก็ก็จริงๆก็มาขาย photobook เฉยๆ
ก็วันนี้มาถ่ายโปรโมทไง
เอามาถ่ายโปรโมท photobook
เออ
This is real life นะครับ
มันถ่ายจบไปแล้ว
ก็ถ่ายอีกเรื่อยๆทำไม มีกล้อง
อืมตามนั้นแหละ
ซีมีบ้านมีรถ
ท่านี้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เมืองแบบเพลงเขาจะออนแล้วด้วยเพลงวันนี้อยากบอกแฟนๆด้วย
อ่ะเพลงไม่หึงไม่ไหวหรอกนะครับ
ไม่ใช่หวานเกินไป
เพลงหวานเกินไปครับ
ฮะ
ใช่ฝากติดตามด้วยครับหกโมงเย็นเหรอปล่อยกี่โมงนะ
สองทุ่ม
อ่ะฝากฝากฝาก
ไปพี่วอฝากเพลงน้องหน่อยลูก
ครับฝากเพลงไม่ถึงไม่เอ้ยไม่อะไรวะชื่ออะไรนะ
หวานเกินไป
หวานเกินไปฮะ
หวานฉ่ำหวานเกินไปฉ่ำ
ครับ
มึงบางอย่างก็ไม่ต้องเลียวขนาดนั้นก็ได้อีตาก็
เอาก็มันคือ This is real life เราก็
มันเลียวเกิน
เราก็จะจำอะไรไม่ได้อยู่แล้วในการทำอะไรคือเดี๋ยวคุณนะฮะถ้าเกิดไม่ถูกตัดต่อออกเลยมันจะเรียวมาก หวังว่าให้เป็นอย่างนั้นนะ
มันมันเลียวเกินแล้วไหนบอกหน่อยว่า spoil หน่อยว่าในใน เอ็ม วี หวานเกินไปมันเป็นยังไง
ก็ไปดีเวิล แล้วก็ มันจะเป็นแบบว่า
เอางี้ขอให้คนเห็นความแตกต่างหน่อยอะเอาแบบแบบไม่เลียวแบบมีสคริปต์อะลองพูดแบบมีสคริปต์สิ
อ่ะลองพูดเป็นสคริปต์
อ่ะ เอ็ม วี หวานเกินไปเป็นไง
ไม่มีสคริปต์อะ มีไหม เอ็ม วี หวานเกินไปนะครับก็จะ เป็นสไตล์แบบว่า ในเรื่องดีกว่าคนรักรุ่นพี่ก็จะต่อเนื่องกันว่า
เออ อ่า เรื่องสมมุติ
เออสมมุติว่าเราคบกันแล้ว
อ่า
อ่ะ แล้วก็จะมีการไปท่องไปเที่ยวอะไรตามภาษา
อ่า
คู่รักที่มันหวานกัน
อ่าเห็นไหมล่ะ
อืม
มันก็เลย เป็นที่มาของเพลง ไม่หวานไม่ไหวหรอก
ใช่ครับผม แล้วก็คือเป็นคู่รักที่ไปเล่นแบบดนตรี
เออ
ใช่
หวานเกินไป
ตามนั้น
อ่า
เอออ่ะแล้วก็ลองลองรีวิวแบบรีวิวแบบ This is real life เป็นแบบว่าเรียวๆรีวิวยังไงเพลงหวานเกินไปอ่ะ
คือ จริงๆแล้วอ่ะที่ที่ทุกคนดูเมื่อวาน
เออก็มีแค่นั้นแหละ
ใน M จริงๆเอามาตัดเป็น เอ็ม วี เนี่ย
ก็ดีกว่านะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
คือ คือถ้าเกิดแบบตัดเป็น
ตอนจบอะก็ดีแล้ว
เอ็มวี ก็คือได้เลย
กูไปถ่ายใหม่ทำไม
ทำไมทำไมไม่บอกกันก่อน
กูก็
อืม
คือ
ไม่รู้
จะได้ไม่ต้องเสียไปด้วยหนึ่งวันไง
เออ
แล้ว
ก็ดีแล้ว
กูต้องไปซ้อมมันเกิดต่อด้วยกูเหนื่อยมาก
นั่นแหละมันมันมันดีอยู่แล้ว
คือกูเหนื่อยมากกูวีนไม่ไหวแล้ว
ของมันดีอยู่แล้ว
เฮ้ยวันนั้นพี่ยินไปซ้อมต่อเหรอ
ต่อ
อ๋อพี่ยินไป
ต้องกลับไปต่อไอ้นั่นเสร็จปุ๊บไปแฟนมิตไอ้ไอ้อะไรวะซ้อมแฟนมิตเสร็จไม่พอนี่ไลน์มาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวสามทุ่มตรงมี
อ๋อ ต้อง
voice over ให้พี่ฤทธิ์หน่อยนะลูกคือคือ
อ่า
คือในสมองกูไม่มีน้ำตาลแล้วอ่ะคือแบบอยากนอนบนรถเลยเป็นไงล่ะ
ผมขาว
เบื้องหลัง
เออ
เปียกแล้ว อืม
แล้ววันนั้นรู้ไหมกูไปทำอะไรต่อ
อ่า
react กลรักต่อ
เราให้ตายไปข้างนึงอะว่างั้นเลยเบื้องหลังความหวาน
สุดยอดไหม ห้า
เออ
กันไป
ทุ่มอ่ะ
เห็นไหมคนเห็นความแตกต่างแล้วระหว่างสคริปต์กับ real life อ่ะคนอยากดูแบบไหน
อาอยากดูแบบไหนก็เลือกเอานะครับว่าจะดูแบบ real life หรือมีสคริปต์นะครับ
เออเพราะฉะนั้นใน photobook เป็นไง
real life สคริปต์ <laughs> ใน photobook เป็นสคริปต์ครับ
real life
โอเค real life ตามชื่อเลยแค่นั้นแหละ
เออ
ไม่มีอะไรละ บุย
อ่ะให้เขาดูวิวหน่อย พี่วอยยังไม่อยู่ในกล้องเลยเดินแบบโหมีกล้องปุ๊บแล้วเขินกันทำไมเนี่ยงงแล้ว
อ่าอ่าอ่าให้มา มาถือ
เดี๋ยวให้ดูวิวสูงๆ <laughs> ฟัง
แปลก
แตกนะ ครับก็ลากันไปด้วยวิวสวยๆนะฮะ
เออ
นี่เลยฮะ บ๊ายบายจ้า หัวกูยุ่งมากเลยอะ <laughs>
ลมพัด โอ้เชี่ยเราวันนั้น